เมื่อต่ายแต่งงานกับกวินแล้ว เธอก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของกวิน กวินนั้นอยู่กับพ่อของเขา พ่อไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่ เจ็บออดๆแอดๆ กวินไม่ให้ต่ายไปทำงาน เขาให้เมียของเขานั้น อยู่ดูแลพ่อของเขา จนกว่าท่านจะหายดี ต่ายอยากไปทำงาน เธอไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆ แต่กวินบอกกับต่ายว่า อยู่ดูแลพ่อแน่ดีแล้ว รอพ่อหายดีซะก่อน ถ้าอยากไปทำงาน ค่อยออกไปก็แล้วกัน แต่ต่ายมีความรู้สึกว่า พ่อของกวินนั้น เวลาที่อยู่กับกวิน ท่านทำตัวเหมือนคนป่วย แต่เวลาที่ลูกชายออกไปทำงานแล้ว ท่านรู้สึกกระฉับกระเฉง กระชุ่มกระชวย แล้วท่านยังแอบมองต่ายด้วยสายตาแปลกๆด้วย ต่ายเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต่ายก็เลยรู้สึกอึดอัด วันหนึ่ง ต่ายก็เลยคุยกับสามีของเธอว่า กวินคะ ต่ายคิดว่า พ่อของคุณน่ะ ท่านคงจะหายดีแล้วล่ะ ต่ายอยากจะออกไปทำงานนะคะ ต่าย พ่อผมยังไม่หายดีเลยนะ ผมกลับมาท่านจะบอกว่า ท่านยังรู้สึกหายใจลำบากอยู่ แล้วคุณจะพูดได้ยังไงล่ะ ว่าท่านสบายดี หรือว่าคุณรังเกียจพ่อผม เปล่านะคะกวิน ต่ายไม่รังเกียจพ่อคุณนะคะ แต่อะไรเหรอครับต่าย เอาละเอาละ ผมกลับมาเหนื่อยๆ แทนที่คุณจะพูดให้ผมสบายใจ คุณกลับทำให้ผมลำบากใจซะนี่ ถ้าคุณไม่อยากจะดูแลพ่อของผม ผมก็จะจ้างคนอื่นมาดูแล เอาเถอะค่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวต่ายจะดูแลคุณพ่อเองค่ะ ต่ายครับ ผมคิดว่า คุณคงจะหงุดหงิดที่ต้องดูแลคนแก่ แต่ผมก็ไม่มีใครแล้ว ผมก็ไม่อยากจะจ้างคนอื่นหรอก ผมไม่เชื่อใจพวกเขา แต่ถ้าคุณเป็นลูกสะใภ้แล้ว ผมก็เลยเชื่อใจคุณ ค่ะ ต่ายจะดูแลพ่อเองค่ะ ถึงต่ายจะอึดอัดแค่ไหน แต่เธอก็ไม่กล้าบอกสามีของเธอ ว่าพ่อของเขานั้นทำตัวไม่เหมือนกับที่ตอนอยู่ต่อหน้าเขา แต่ก็ช่างเถอะ ต่ายจะระวังตัวให้ดีที่สุด ต่ายนึกในใจ จากนั้นกวินก็เข้าห้องไปพักผ่อนเพราะเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ต่ายยังไม่ง่วงก็เลยนั่งเล่นอยู่ข้างนอกก่อน เธอไม่อยากจะรบกวนเขา เธอนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อย มองไปที่ห้องของพ่อ ท่านยังคงเปิดไฟอยู่ ต่ายคิดว่า หรือเราจะคิดไปเองนะ ที่พ่อน่ะ ชอบส่งสายตาให้กับเรา เฮ้ย เข้าไปนอนดีกว่า ต่ายกำลังจะเข้าไปนอน พอดีคุณพ่อของกวิน ท่านลุกออกมาข้างนอก เมื่อต่ายมองเห็นท่าน ต่ายกำลังจะเดินเลี่ยงหนี ท่านก็เลยเรียกเอาไว้ ต่าย ต่ายมานี่หน่อยสิ มีอะไรเหรอคะคุณพ่อ คือพ่อหิวน้ำน่ะ เดินไปหยิบน้ำให้พ่อหน่อย พ่อเดินลำบาก ได้ค่ะ ถ้าต่ายหยิบน้ำแล้ว เอาไปให้พ่อในห้องนะ พ่อขี้เกียจยืนรอ ต่ายคิดในใจว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เพราะกวินก็ยังอยู่ จากนั้นต่ายก็เดินไปหยิบน้ำ แล้วก็เดินเอาเข้าไปในห้อง คุณพ่อของกวิน นั่งเล่นอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะคุณพ่อน้ำค่ะ คุณพ่อเอื้อมมือมาหยิบขวดน้ำ แต่มือของท่าน มาจับมือของต่ายเอาไว้ ต่ายตกใจมาก เมื่อพ่อของกวินจับมือของเธอแบบนั้น คุณพ่อคะ คุณพ่ออย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ต่าย นี่เธอเป็นอะไร เธอรังเกียจพ่อใช่ไหม เปล่าค่ะคุณพ่อ ต่ายไม่ได้รังเกียจพ่อหรอกนะคะ แต่ต่ายคิดว่า ทำแบบนี้มันไม่ดีค่ะ ทำไมล่ะ ก็พ่อเหงานี่ คุณพ่อคะ หนูเป็นลูกสะใภ้ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะมาทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้ พ่อของกวินทำหน้าเศร้า ท่านก็เลยบอกกับต่ายไปว่า พ่อทำอะไรเหรอ แค่โดนนิดโดนหน่อย มันจะเป็นไรไปล่ะ ต่ายอย่าคิดมากสิ หนูไม่ได้คิดมากนะคะคุณพ่อ แต่หนูไม่สบายใจค่ะ ไม่สบายใจเรื่องอะไร ไม่เห็นจะมีอะไรเลย คุณพ่อคะ ต่ายถามจริงๆเถอะค่ะ คุณพ่อหายดีหรือยังคะ ถ้าคุณพ่อหายดีแล้ว หนูก็จะไปทำงานค่ะ นั่นไง หนูรังเกียจพ่อใช่ไหม ถ้าหนูรังเกียจพ่อ ก็ไม่ต้องอยู่ดูแลพ่อหรอก พ่อของกวินทำหน้าเศร้า เมื่อเห็นลูกสะใภ้ บอกว่าอยากไปทำงาน พ่อคะ หนูไม่ได้รังเกียจคุณพ่อเลยค่ะ แต่หนูคิดว่า หนูก็อยากไปทำงาน หาเงินช่วยกวินค่ะ ลำพังกวินหาคนเดียว มันก็ได้ไม่เยอะ ก็รอให้พ่อหายดีสักก่อนสิ ค่อยไป นะ แล้วเมื่อไหร่คุณพ่อจะหายดีล่ะคะ หนูก็เห็นคุณพ่อแข็งแรงอยู่ คงไม่นานนักหรอก ให้พ่อกินยาหมดขวดนี้ก่อน พ่อคิดว่า พ่อคงจะแข็งแรงขึ้นนะ แต่ตอนนี้ หนูอยู่ดูแลพ่อไปก่อนนะ นะตาย ตายมองหน้าพ่อสามีของเธอ ท่านทำหน้าเศร้า ตายก็เลยนึกสงสาร ก็ได้ค่ะคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อแข็งแรงเมื่อไหร่ หนูก็จะไปทำงานค่ะ พ่อของกวินยิ้มให้กับลูกสะใภ้ ขอบใจมากนะลูก ที่อยู่ดูแลพ่อ ค่ะคุณพ่อ งั้นหนูไปพักผ่อนก่อนนะคะ ตายกำลังจะเดินออกไป มือของพ่อสามีเธอ ก็จับมือของตาย ดึงให้ตายลงมานั่งที่ตักของท่าน ตายตกใจมาก คิดไม่ถึงว่า ท่านจะกระทำกับตายแบบนี้ ตายก็เลยบอกพ่อไปว่า พ่อคะ อย่าทำแบบนี้กับหนูเลยค่ะ คุณพ่อสัญญากับหนูแล้วไงคะ ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ตาย พ่อชอบหนูนะ คุณพ่อ คุณพ่อพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงกัน หนูเป็นลูกสะใภ้ของคุณพ่อ เป็นเมียลูกชายของคุณพ่อ คุณพ่ออย่าพูดแบบนี้กับหนูอีกนะ ถ้ากวินมาได้ยินเข้า กวินก็คงจะโกรธ กวินเขาไม่รู้หรอก พ่อพูดจริงๆนะ พ่อชอบหนู แต่หนูไม่ได้ชอบคุณพ่อนี่คะ ตาย ทำไมหนูไม่สงสารพ่อเลยล่ะ พ่อของกวินทำหน้าเศร้าพูดเสียงออดอ้อน ตายก็เลยบอกกับท่านไปว่า หนูก็สงสารพ่อนะคะ แต่หนูไม่อยากทำแบบนี้ค่ะ มันไม่ดีพ่อรู้ไหม พ่อยิ้มให้กับลูกสะใภ้ แล้วก็บอกต่ายไปว่า ทำไมจะไม่ดีล่ะ กวินน่ะ เขาก็มัวทำแต่งาน ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก ต่ายก็อย่าไปบอกเขาสิ คุณพ่อ หนูไม่เอาด้วยหรอกนะคะ ทำไมล่ะต่าย หนูรังเกียจพ่อใช่ไหม ไม่ค่ะ แต่หนูไม่ชอบทำแบบนี้ ต่าย พ่อขอเถอะนะ พ่อชอบหนูจริงๆ คุณพ่อคะ อย่าพูดคำนี้ค่ะ มันไม่ดี ทำไมล่ะ ทำไมพ่อจะพูดไม่ได้ พ่อเป็นพ่อสามีของเธอ พ่อจะทำยังไงก็ได้ คุณพ่อคะ นี่คุณพ่อพูดอะไรออกมา พอพูดจบ ท่านก็โอบกอดต่ายเอาไว้ ต่ายตกใจมาก ผลักอกท่านให้ออก แต่ท่านก็ไม่ปล่อยหรอก ท่านยิ่งรัดต่ายเข้าไปใหญ่ ต่ายอึดอัด สู้แรงพ่อไม่ไหวจริงๆ ถึงพ่อจะอายุเยอะแล้ว แต่ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ ต่อหน้าลูกชายท่าน ท่านก็ทำเป็นไม่สบาย แต่พอลับหลัง ท่านดูแข็งแรงดี ตายคิดแล้วเชียว คิดว่าท่านน่ะ จะแกล้งพูดดีต่อหน้าลูกชายเท่านั้น อย่าค่ะคุณพ่อ อย่าทำแบบนี้กับหนูค่ะ พ่ออดใจไม่ไหวจริงๆ ตาย พอพ่อพูดได้เช่นนั้น พ่อก็หอมไปที่ซอกคอของตาย ทำให้ตายนั้นเคลิบเคลิ้มไปกับพ่อของสามี ขนาดสามีของเธอยังหนุ่มยังแน่น ยังไม่ทำให้เธอได้เสียวแบบนี้เลย เธอเคลิบเคลิ้มไปกับพ่อของสามี คุณพ่อก็ยิ่งได้ใจ มือก็ยิ่งจอนใจไปทั่วร่างกายของตาย ตายรู้สึกว่า เธอรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อที่ตายเคยผลักอกพ่อออก ก็อ่อนละทวย โอบกอดคุณพ่อเอาไว้ คุณพ่อก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งซ้ำเข้าไปใหญ่ ตายรู้สึกว่า มันมีความสุขจริงๆ แตกต่างกับสามีเธอมาก นี่เธอเคลิบเคลิ้มไปกับพ่อผัวหรือนี่ ช่างเถอะ อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิด ตอนนี้ เธอขอมีความสุขก่อนก็แล้วกัน เมื่อเห็นต่ายอ่อนละทวยไปหมดแล้ว พ่อสามีของเธอ ก็ยิ่งลุกหนักเข้าไปใหญ่ ทำให้ต่ายนั้น ดิ้นสู้กับพ่อสามีของเธอเอง เธอโอบกอดพ่อสามีเอาไว้ ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับพ่อของสามี ส่วนพ่อสามีของเธอนั้นก็ปล่อยทีเด็ด ออกมาอย่างไม่ยั้ง ทำให้ตายนั้น รู้สึกชอบ พ่อผัวของเธอเป็นยิ่งนัก ไม่นานนักทั้งสอง ก็นอนสงบแน่นิ่งในอ้อมกอดของกันและกัน พ่อกอดลูกสะใภ้เอาไว้ ตายเองก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเลย เธอชอบซะมากกว่า นี่เธอเป็นอะไรไปเนี่ย เธอชอบพ่อของสามีอย่างนั้นเหรอ แล้วสามีของเธอล่ะ ที่กำลังนอนหลับไหลอยู่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ว่าเมีย ออกมามีอะไรกัน กับพ่อของเขา ตาย พ่อดีใจนะ ที่หนู ชอบการกระทำของพ่อ ตายมองหน้าผู้เป็นพ่อของสามี แล้วเธอก็บอกพ่อสามีว่า คุณพ่อคะ คุณพ่ออย่าทำแบบนี้อีกเลยนะคะ ตายรู้สึกผิดยังไงไม่รู้ เธอไม่ผิดหรอกนะตาย ในเมื่อสามีของเธอ ให้ความรักกับเธอไม่เต็มที่ พ่อนี่แหละ จะชดเชยให้กับเธอเอง อันที่จริงแล้วที่พ่อพูดมา มันก็ถูก เพราะกวินหลังจากเลิกงานกลับมาแล้ว เขาก็หลับปานตายไม่ได้สนใจอะไรใยดีตายหรอก ตายก็ต้องการ เรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ คุณพ่อคิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ ใช่สิ ถ้างั้น เรามาต่อกันอีกรอบไหม พ่อชวนตาย คุณพ่อไหวเหรอคะ ตายถามพ่อสามีของเธอออกไป ไหวสิ ว่าแต่เธอน่ะ ไหวหรือเปล่า ตายยิ้มให้กับพ่อของสามีเธอ แล้วก็บอกว่า ตายไว้กับพ่อ และแล้วทั้งสอง ก็ต่อกันอีกยกหนึ่ง จากนั้น ตายก็รีบออกจากห้องไป กลัวสามีของเธอจะจับได้ หลังจากนั้น เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ตายและพ่อของสามี ก็แอบกุ๊กกิ๊ก มีอะไรกันอยู่เรื่อยๆ จนทุกวันนี้ สามีของเธอ ก็ยังไม่รู้เรื่องเลย ว่าเธอแอบมีอะไรกัน กับพ่อผัวของเธอ